กูชื่ออะไรดีวะ
คำพงไงเฮีย
คำพง นามสกุลน่ะ
ศรีสกุลศรีสกุลเราเป็นพี่น้องกัน
หน้านี่หน้า38หน้า38 ได้ไหม
ไอ้เฮีย มึงต้องเอาทรงเสพดิเฮีย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทรงเสพไอ้เหี้ยนี่ทรงเสพเลย
นี่ 42 42 42 42 42
สี่สองไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันทรงเสพจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูว่า38เสพกว่าไอ้สัตว์38หน้าคนหลอนเลยเหี้ย
เออ อย่าดู
ไอ้เหี้ยหน้าคนหลอนเลย
กดอะไรลูกวะ เอกเอก
หน้าคนหลอนเลยเหี้ย เสื้อ
เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
จ๊าบสุดในเมืองไอ้เหี้ยไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
ไปไหม
เย็ดเคมันเปลี่ยนท่าเดินไงอะ
ชีจิ
เย็ดเค
แล้วต้องทำไงเนี่ย
โดดลงไปป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
กูว่าโดดไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไอ้สัตว์ roleplay เหี้ยอะไรต้องโดดลงจากตึกไว้สัตว์
ไม่รู้
เฮ้ยไอ้ Nope. ไอ้เหี้ย
นะครับ
อยู่นี่ครับหมอบนดาดฟ้า
เด้งส้มหน่อย
เด้งศพเหรอเด้งศพ โอ้ย
What's up bro?
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ฮัลโหลครับ
ยังครับ
คุณผมลื่นครับผมลื่นครับคุณหมอ
อะไรนะ ฉีดไหมครับ
ฉีดครับคุณหมอครับ
ครับ
มีใครเอาน้ำมันไปทาไว้ที่ดาดฟ้าหรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้
ผมลื่นครับคุณหมอ คุณหมอคุณหมอกินข้าวยังครับ
ไม่กินแล้วครับไม่เป็นไรครับ
กินข้าวกับอะไรครับ
อ่า ฮัลโหลครับ
อร่อยไหมครับ
อ่า
เอ้ยเจอเมือง
ไอ้เหี้ยคำดีกูเลยสัตว์เอ้ย
สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอะไรมาครับพี่บ่าว
โดนตำรวจล่อครับ
ไปทำอะไรมาครับ
จับคาโรงพยาบาลมีเคสปูนแล้วมันมาจับคาโรงพยาบาลหนีพ้นแล้วอ่ะ
โอ้
ใช่ไง ปูนอันเดียว
โอ๊ย
เนี่ยมันถ่ายลงทวิตอยู่นี่หน้าโรงพยาบาลมันถ่ายคู่กัน
ใช่เหรอตำรวจนะ
ใช่ก็เห็นไม่ดูไม่ได้ดูมันถ่ายลงตั้งหลายรูป
ถ้ามีอาวุธนะมึงเจอ Nope. โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพอแล้ว
พี่ชายคันนี้มัน หนีตำรวจได้ไหมอะคันเนี้ย
ไหวไหมล่ะเองว่าไหวหรือเปล่า
มันเอ้าพี่ไม่เคยได้ยินเหรอมันขึ้นอยู่ที่คนขับไม่ใช่เหรอคนอยู่หลังพวงมาลัย คิดว่ารอดปะ
<laughs> เอาถ้าเองว่ารอดก็รอด
เอองั้นเจอกันในคุกพี่
<laughs>
เชี่ยมันมีนี่ป่ะเสาไอ้นี่ป่ะขโมยสายไฟป่ะ
ไม่รู้กูจะรู้ไหมกูเข้ามาพร้อมมึงกับไอ้สัตว์
มึงเห็นว่ามันมีจุดที่เป็นรูปยาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโง่กูบอกให้คาดเบลไอ้สัตว์ ฮัลโหลพี่ชาย
ไม่รู้จักครับเนี่ยเขาเอามอ
อ้าว
เนี่ย
ไซค์มาทิ้งไว้อ่ะ
เข้า
ประเทศนี้
สวัสดีครับ
มอไซค์
ประเทศนี้มันมีแบบ มี war zone อะไรอย่างงี้ไหม
ยังไม่มีนะครับนี่รถเข่าไม่เหรอเข่าไปได้ไงอ่ะ
อ๋อ นะรถผมครับ
ไม่ไอ้มันมีอยู่คนเหนือเอามอไซค์มาจอดไว้แล้วก็ขับรถไปเลย
อ้าว
เอ้าแล้วเพื่อนผมตายอ่ะดิ
อ่ะ
ฮะ
เอ้าเพื่อนผมตายได้ไงอ่ะ
เนี่ยเขาเอามอไซค์มาจอดไว้แล้วก็ไอ้ขับรถไปเลยอ่ะขับรถผมไปเลยอ่ะ
อ้าว แล้วเกิดยังไงขึ้นเอาเรื่องยังไงเอา
ไอ้เหี้ยคอพับเลยสัส
แล้วเพื่อนผมตายได้ไงเนี่ย
อ้าว
ผมตายคารถเลยอ่ะ
เอาตายคารถเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็แตกไอ้เหี้ย
ผมตายได้ไงอ่ะ หมาครับช่วยเพื่อนผมหน่อยครับ เพื่อนผมตุยเย่ครับคุณหมอ
เอ้า หมอ หมอกูอยู่ข้างหน้ามึงเดี๋ยวหมอ เออ กูเป็นไรกูเป็นไรไหม
ฉีดยาใช่ไหม
ใช่ครับ อย่าแรงนะครับผมกลัวเข็มเจ็บครับ โอ้ยโอ้ยหมอทำแรงโอ้ย โอ้ยหมอโอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
สะดุ้งเลยหมอโอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยที่หลังแม่หมอฉีดแล้ว ปักเข้ามาทะลุแขนเลยเนี่ยโอ้ย
สอนแต่งตัวเนี้ยเลย
โอ้ย
เอาเอาเอา
เอ้าทำไรอ่ะ
เอาเอา เอา
เอ้าทำไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่เอากูเป้า
ทำไรอ่ะ
เปล่าครับเปล่า
ทำไรครับ
เปล่าครับ
ทำไมชงหน้าผมอ่ะผมเจ็บนะ
คุณเบอร์รี่ คุณเบอร์รี่สั่งมาครับ
เบอร์รี่ไหนสัตว์ มึงลงมาดิมึงลงมาดิเบอร์รี่ไหนเหี้ยลงมาดิ
เว้ยสัตว์
มึงเคลียร์กูก่อน
เฮ้ยหน้าโดนไปโดนแบล็คลิสต์
เบอร์รี่ไหน เบอร์รี่ไหนสัตว์
รถกู
ไปเลย
Bye, have a great time.
เอ้ยอยากเจอกันเลยครับเบอร์รี่ไหนอะครับ
กูยังงงอยู่ในันี้อยู่เลย
ม นสั่งมาต่อยผมใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเป็นลูกน้องเบอร์รี่อะครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหมาไหนไปพาไปดูนายดิ
มันอยู่ไหนไม่รู้ครับหาตัวไม่เจอครับตอนนี้
เอาหรอมาทำงานอะไร
ทำงานเก็บเห็ดอยู่มั้ง
เก็บเห็ด mark ดิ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 มึง burn ล้อหาพ่อ
น่าจะอยู่แถวเนี้ย
ไอ้เชี่ยมันหายไปไหนวะ กระโพง เออเชี่ยตามมาแล้ว ขับช้าจังวะ ไอ้เย้ย I wonder if you know ไอ้สัตว์
ไอ้วาอยู่ยูโน่
ฟังดิ จิ้มจิ้ม โอ้ย โอ้ยทำไรโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยทำไรอะทำไรอะทำไรอะ
กูว่าไม่ถึงไง
เฮ้ย ไอ้คำพงไอ้เหี้ย
ไว้เลยสัตว์
สัตว์ลงมาดิ มึงชนเหรอเยี่ยมชนเหรอไอ้สัตว์ ชนกับพ่อมึงอะโอ๊ย
เว้ยสัตว์เว้ยสัตว์เว้ยสัตว์
โอ๊ ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
เว้ยสัตว์มาดิ
ขอโทษขอโทษ ไอ้เหี้ยแม่งล็อก ไอ้ เอาลงทำไมอะ เอา ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัส เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยพี่น้องร่วมสาบานชอบคิดได้ลงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตอนพี่ตอนร้องแม่งเลยแม่ไอ้สัตว์เอ้ย สนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม
มาก
ไอสัตว์เอ้ยถ้ารถพังกลางทางกูจะไม่สงสัยอะไรเหี้ย
เออ น้ำมันจะหมด
เอาไอ้เหี้ยชิบหาย เฮ้ยกลับมาก่อนดิบอกมากลับมาก่อนดิ ไอ้เหี้ยอะไรแม่งสปอนใหม่ไอ้สัตว์
อย่างงี้ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดไม่พอเดี๋ยวรถ เฮ้ยมึงชื่ออะไรนะ
นาคอส
นาคอสคอสอะไรอะ คอสอะไร
พอดแคสต์
คอสแคสแคสอะไร แคสอะไร
ไม่ตามหาลูกพี่ก่อน
ตอบกูดิแคสอะไร
ไม่รู้
บักพงพงควย เฮ้ยปั๊มระเบิดปั๊มระเบิดปั๊มระเบิดหยุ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 ดไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ไปวันนี้สัตว์ ซนนะมึงไอ้เหี้ย
บายสัตว์
ไอ้สัตว์เห็นเครื่องไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงจอดมึงจอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ไปอะ
เฮ้ยนาคอส โทรหาลูกพี่มึงดิ ลูกพี่มึงอยู่ไหนวะ
ไม่มีเบอร์ ที่โรงพยาบาล
อ๋อโอเคอยู่โรงพยาบาลได้ปะ
ใช่
โอเคไปไปไปไอ้เหี้ย ไอสัตว์แล้วกูขับมาอย่างไกลเลยไอ้เชี่ยมึงคิดว่าลูกพี่มันจะเป็นคนแบบไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยแต่แม่งกวนน่า
เดี๋ยวกูใส่หน้าแม่งให้ด้วยเดี๋ยวกูใส่หน้าแม่งให้ด้วย
ไม่ แม่งน่าจะกวนส้นตีนในสัตว์ต้องจัดเลยแล้ววะ
เออต้องจัดไหนละไอ้เหี้ย
เชี่ยใช้ลูกน้องมากูโคตรไม่ชอบเลยว่ะมึงไม่มาเองอะ
เออไม่มาเองวะ
ไอ้เชี่ยลูกน้องแม่งก็ไม่อยากจะทำด้วยดูทรงละ
มันไม่กล้ากับเราไง
ไอ้เหี้ยไม่กล้าเราเลยอยู่โรงพยาบาลได้ปะ มันเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยไอ้สัตว์เชี่ยโวไปโวไปโวไปเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยจบฮอกวอตส์มาเหรอ อุ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยมึงใครวะเฮ้ยเฮ้ยมึงใครวะ
เฮ้ยมึงใคร ต่อยกูทำไมอ่ะเฮ้ย
ใครวะ
มึงมาต่อยกูทำไมวะไอ้สัตว์
มานี่ดิเป็นใครวะมาคุยกับกูดิมาคุยกับกูดิเป็นใครวะ
มาดิไอ้สัตว์
มึงเป็นหัวหน้าไอ้นี่เหรอ ฮัลโหล
อยู่โคตรเด๋อเลยเฮีย
ไอ้เชี่ยไม่ได้ยินไอ้สัตว์ พูดเป็นเบ้าพูดเป็นเบ้า
เป็นไงอ่ะ
สงสัยว่าได้มันเป็นใบ
เย็ดเค เข้าแก๊งว่ะมึงดูดิมึงดูเหี้ยดิดิ ไอ้สัสโอ้โหหน้าไม่น่านับถือมึงย้ายมาแก๊งกูเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออเลิกใบเบิดแล้ววะอ่ะดูลูกน้องมึงยังแบบอยู่ย้ายมาอยู่กับกูอะมึงดูดิ
เออ
นิวเวฟ
เนี่ย
เดี๋ยวมึงดูดิเดี๋ยวลูก
อยากได้สายไฟ
เห็นไหม
น้องมึงอ่ะ
พี่มีกี่
เห็นป่ะลูกน้องยัง
นิวเวฟซื้อ
เอ้ย
กลัวกูอะ
มึงคนบันไดวะเฮ้ย
1,500
เออเหี้ยได้ยินแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยบ้านไหน
มาดิดิมาดิดิมาดิดิ
อะไร
มึงคนบันไดวะเฮ้ย
มาดิดิ มาคุยกับกูดิดิงวยนี่ลูกน้องมึงใช่ไหมไอ้สัตว์มึงบอกให้ลูกน้องมัน
ใครไม่รู้กูไม่รู้จัก
มึงบอกให้ลูกน้องมาต่อยกับกูไม่ใช่เหรอฮะ
กูไม่รู้จักไอ้เหี้ยนี่ใครไม่รู้
ไอ้นาคอนมึง confirm ดิมึงพูดดิ
ใช่มันสร้าง
เออเห็นว่า มึงเป็นใครชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
พวกมึงเคลียร์เองฮะ มึงเคลียร์กันเองฮะ
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
มันบอกมันชื่อดาร์ค
กูดาเคน
ดาเคนเหรอ
มาจากโตเกียวว่ะ
ดาเคนแล้วโอ้โห
โอ้ยเหี้ยนึก กูเตะยอดหน้าด้วยเหี้ยเบียวมึงไงเบียวไอ้สัตว์ดาเคนเหรอ
เบียว เบียวเหรอไอ้สัตว์เบียวเหรอ เบียวดาเคนเหรอดาเคน
ดาเคนเหรอไอ้เหี้ยดาเคนเหรอไอ้สั้ตว์อะ
ดาเคนเหรอเอ ยเย่เย่เย่
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เบียวไอ้สัตว์เบียวไอ้เหี้ย
ตายไปดิมึงก็ตายไปดิเฮ้ยมึงเอาสุดแล้วมึงเอาไปโรงพยาบาลเลยเหรอไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยมึงเอาสุดเลยเหรอในโรงพยาบาลเลยเหรอเยี่ยมันได้เหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงกูไม่ได้กะจะเอาตายเหี้ยมึงเอาตายมึงใส่สุดเลยเหรอไอ้เหี้ยกูกะจะคุยกับมันเฉยๆไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
บอกได้ไงอย่ามาซ่าแก๊งเลดล็อกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะ ฮัลโหลไอ้เชี่ยเงียบไปเลยไอ้สัตว์
มั้ง
กามผัก
ไอ้เชี่ยที่กามหักพูดไม่ได้แล้วเหรอ
พูดไม่ได้
ไอ้สัตว์กูใส่สุดเกินไอ้เชี่ยกูไอ้เหี้ยมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้สัตว์กูจะขู่มันไอ้เหี้ยแล้วให้มันมาเป็นลูกน้องพวกเราไอ้สัตว์มึงใส่สุดแบบเหี้ยอะไร
นี่แหละ นี่แหละการขู่ที่แท้จริงไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยมันจะได้กลัวเราใช่ปะได้ดูได้อยู่แต่มึงใส่สุดเกินไอ้เหี้ย มึงใส่สุด มึงสุดเกินไอ้สัตว์มึงเอาไปโรงพยาบาลเลยเหรอไอ้สัตว์ มึงสุดเกินไอ้สัส เฮ้ย ฮัลโหล ไอ้ชี้เหี้ยอะไรสัตว์ชี้อะไร
ดูดับมาดูดับมาดูดับอีกแล้วไอ้เหี้ย
หูดับเหรอฮะโดนเข้าบ้องหูหูดับเลยเหรอ
เป็นของมันไหนมาเฮ้ย
เอ้ยมันไหนอะมึงอ่ะรู้ยังรู้พิสูจน์แก๊งกูยังอ่ะ มาอยู่แก๊งพวกกูมา
มึงก็แค่คนที่ลุมกูแค่นั้นแหละ
มึงมาอยู่แก๊งพวกกูมา
เอ้า มึงเดี่ยวกูได้นะมึงเดี่ยวกูได้นะ
เอาป่ะ
ผมมาเอาสุดหมามา
เอาดิไปดิ
มาดิมาดิมาดิ
ถ้ามึงแพ้มึงต้องเปลี่ยนทรงผมแล้วมึงต้องอยู่กับแก๊งกูไงวะ
มาดิ
เฮีย กูคิดอยู่นะไอ้เหี้ยทรงผมหัวหย่อยของพวกมึงเนี่ย
กูจะเปลี่ยนทรงผมแล้วไอ้เหี้ย อ้าวมึงก็มาดิ
ทำไมวะมันทำไมวะมันทำไมวะ
มึงทำไมวะมึง
โหพวกมึง
พูดดีๆพูดดีๆพูด
ทำไมวะ
แม่งหย่อยเกินไปว่ะเฮ้ย
ดีๆ มานี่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 เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงลูกน้องกูต่อยตึงเอาดิเอาดิโอ้โหเหี้ย ไม่ได้ดิ้นหรอครับเลยโอ้ลูกน้องกูต่อยตึงโอ้โห
มา
ตีเฮ้ยกูนี่
เดียวเหรอ ถามเดียวใช่ไหม ฮะฮะ
ไอ้เหี้ยรวมมาแล้ว
ฮะอืมอืมโอ้ย
โอ้ยกูนี่กูไอ้สัตว์
กูอะคำพงศรีสกุลจำชื่อกูไว้เอา
ไป เอาพงศรีสกุลเลยสัตว์ มึงต้องอยู่ในแก๊งเดียวกู
วายทรงหัวหย่อยอย่างพวกมึงงั้นกูไม่อยู่หรอก
โอ้ดูดิตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอดูลูกน้องมึงดิดูลูกน้องมึงดิ
ถึงตัวกูจะตายแต่สมองกูยังทำงานว่ะโทษที
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยหมอครับ หมอไม่รับเคสแล้วหมอ ไอ้เหี้ยหมอไม่รับเคสเลยไอ้สัตว์หมอครับหมอครับช่วยคนนี้หน่อยครับ
หมอ ชุบกระบือหน่อยครับชุบกระบือหน่อย
หมอครับช่วยหน่อยครับ
ปั๊มหัวใจกระบือหน่อยครับหมอ
ปล่อยไง
ได้ครับถอยไปหน่อยครับ
ครับครับครับ
มาว่ะ
ลูกพี่มึงลงไปนอนกองแล้วไอ้คิดไงวะ
กระจอกเกินไปอะ
เอ้ย
เดี๋ยวเรา อยู่แล้วแก๊งเลดล็อกอะนัมเบอร์วัน
ตอนกูสลบมีใครว่าอะไรกูวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่มี เฮ้ยมึงอ่ะแพ้เราต้องรักษาสัจจะดีเปลี่ยนทรงผมดิมึงอ่ะ
เฮ้ย กูอยู่แก๊งมึงได้กูไม่เอาทรงผมหัวหย่อยพวกมึงว่ะ
เฮ้ยมึงต้องเอามึงต้องเอาตามกูมามึงไอ้เหี้ยมึงจะติดใจสัตว์ทรงนี้สาว
ได้ไม่ได้
ไอ้สัตว์
กรีดมึงทรงนี้สาวกรีดกรีดเพราะกลัวได้สัตว์ มาขึ้นรถ
รถกูคันไหนเนี่ยรถกูคันนู้น
มาขึ้นรถไอ้เหี้ย จอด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 ชนจอดดีๆไอ้สัตว์จอดดีๆเข้ามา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 
รถมันบังกูเนี่ย
มานี่ มานี่มานี่มานี่ เออดีๆเอ้ย มึงหยุดก่อนดิสัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ยทรงเหี้ยนี่เท่กว่าเยอะ
เฮ้ยมึงพูดดีๆพูดดีๆ พูดดีๆพูดดีๆไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไม่เท่เลยวะ
มึงพูดดีๆพูดดี
เร็วๆดิยาวดิ
ไปดิเหี้ย
ๆมาไอ้สัตว์แก๊งหัวหยอย
กูด้วย
เย็ดแมม
วะ
อ้าว3 2 1ลงแวง
โจโจ โจ โจ โจโจ จะเต้นนานที่ผายสัตว์ไม่พอแค่
มึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมาดิมึงมาดิ
เหี้ยอะไรอ่ะ